ครับเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
เอต้มยำปลากระป๋องครับ
ต้มยำปลากระป๋องนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเปิดไว้ให้แล้ว เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดเบิ่งซั่น หั่นประมาณนี้ เอาตัวนี้ออก ล้างน้ำก่อน หั่นเฉียง เดี๋ยว พอเฮ็ดให้เบิ่งก่อน ลองเบิ่งดู เดี๋ยวก็
สาธุวันเดียว
ล้างผักกันก่อนครับ ตะไคร้ครับตะไคร้หรือหัวสิงไคร้บ้านเฮาหั่นเด้อ ผักก็สิมีตามที่เขามีนะครับ บ่ว่าจะเป็นหอมรวมอิหยังต่างๆนะครับนะ แล้วก็ได้มาแล้วก็ล้างก่อน หน่อย ใส่หลายหอมหลายใส่หน่อยหอมหน่อยครับ หอมครับหอม <laughs> หั่นเฉียงครับหั่นเฉียง เสร็จเรียบร้อยเอาไปลงในไอ้ เตาก่อนนะครับ เอาตะไคร้ครับมาลง เชฟหน่อยครับ โอ้ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ หลังจากนี้ก็ไปจัดการผักต่อครับ เอารากออก หั่นท่อนนี่หั่นเป็นท่อนท่อนท่อนเลย นี่เลยนี่
มีบอก
มาแล้วนี่ ฟังนี่ นั่นแหละ ถอยไป อีก นั่นแหละ หั่นไปเรื่อยๆประมาณนี้ นี่ครับ ต่อไปเราก็แช่เส้นไว้แช่วุ้นเส้นไว้ เอาลงไปให้มัน เอาลงไปเลยให้น้ำมันท่วม นั่นล่ะ เดี๋ยวให้วุ้นเส้นจะข้าวให้น้ำเดือดจะข้าว
พร้อมแม่ครัว
มาเลยมาเลย น้ำเดือดแล้วครับเอา ลงครับค่อยๆลง อย่ายกสูงเอาลงไปอีก ค่อยๆลง ยกเอาเลย ลงไปลงไปนั่นละ
ปลาติด น้องติด
โอเค
น้องติด ดีสีเริ่มฉวยแล้ว
ใส่เข้าไปอีกครับ ระวังระวัง ระวังน้ำร้อนกระเด็นใส่ มื้อนี้เราใส่3กระป๋องครับ มีคนอยู่ทั้งหมด 4 คนนะครับ
สามแม่ครัวก็สามกระป๋อง
ก็สิ กินทั้งครอบครัวล่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้น้ำเดือดจักคราวแล้วก็เดี๋ยวถ้าเส้นเปื่อยแล้วก็ไปกระบวนการต่อไปครับ พักไว้ก่อน เดี๋ยวใส่ไอ้นี่
วุ้นเส้น
ใบมะกรูด ให้มันหอมๆแล้วก็ใส่
จับดีๆ กล่อง
ใส่วุ้นเส้นเข้าไปครับ เดี๋ยวมันสิเปื่อยก่อน เอาลงเอาให้มันลง เอาลงดิล่ะ รสด้วย น้ำตาลนิดนึง ต่อไป ก็เป็น น้ำปลาพูนน้ำปลา ใส่น้ำปลาเข้าไป อีกพอ ชิมเบิ่ง
ไปละ
ชิมรสชาติดูนี่
โอ้ยไปนั่งไกลเลย
สีได้แล้วครับบ่ต้องไปคน เป่าน้ำ
นั่งผสม บักน้ำ
แล้วมักนาวสุดท้ายหลังจากที่ปิดไฟแล้ว ใส่ผักเข้าไปครับ ระวังระวังอย่าให้เหี่ยหลาย เอามาใกล้ๆนี่เราก็กวดลงไป
กดบ่เป็น ไม่
ไอ้นี่ครับปิดไฟแล้วก็บีบมะนาวครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ต่อไปกินมะนาวใส่ไป
ลายนะ
บีบเลย
บีบเนี่ยมันแข็ง
หั่นบ่ถูกเนาะ <laughs> เอาลงมาเลย กินวุ้นเส้นครับ ต้มยำแบบเด็กน้อยบ่ต้องใส่พริกหลายบ่เผ็ด เอาเขาดีกว่า
ฮะ
เงียบเขา
อะอะ อะ หอมปะ ไม่เห็นเองก็ได้ ก็บอกเลยจอน ฮะ นึงอ่ะ หยัง เขาบอกอะไร แล้วก็มองเรือหนึ่งอ่ะ
โอ้เอาหอนครับ
สดๆ